ครับ ตอนนี้มาอยู่ทะเลหินครับมากับ พันครับพันน็อตนี่ครับ
อ่านน็อตรัตติการสวัสดีครั
คร บัทีมงานหาเอ่อทีมงานนักล่า
บ ยำ
ยามราตรีนี่ครับ ตอนนี้ก็เวลา หาโมงครึ่งครับ
หามุกตัวครับ
หาโมงกว่าสิบหกโมงแล้วครับเพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงานครับอากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบกว่าองศาครับ น่าจะสิบกว่าองศา
สิบสองสิบสาม
สิบสองหรือสิบสามเนี่ยแหละครับหนาวครับเรื่องหนาวหนาวตอนนี้หนาวครับ
ตัว ตัวนี้นะ ตัวคือ
มาออกหา ล่าปลาครับ นักล่ายามราตรีครับตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกโมงแล้วครับ เพิ่งเลิกงานเพิ่งพากันเลิกงานก็ได้พากันออกมาครับกับ พันน็อตครับ บันดุงทุ่งนาเกลืออีกแล้วครับผม นี่ครับ เราติดตามครับว่ามื้อนี้สิมีผลงานหลายบ่ครับจะได้หลายปานใดพุ่นครับพระอาทิตย์กำลังตกครับทั้งหลังเห็นไหมครับ มืดเร็วครับหน้าหนาวอยู่นี่ครับมืดไว อากาศก็เย็นสิบสอง สิบสามองศา เรื่องหนาวหนาวล่ะครับไม่ต้องห่วง ยังพากันมาหาปลาอยู่ครับหนาวปานใดก็เลยมาเล่นน้ำ นี่ครับอยู่บรรยากาศครับชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ คุณครับ น้ำก็ไหลเย็น น้ำใสครับ นะครับเบิ่งติดตามกันครับผม นั่นครับบาทแรกแหกมันจักตัว สามตัวสี่ตัวครับผม นี่แล้วพี่น้องบาทแรกแหกมัน คือเขาวายอีหลีครับ ใช้ถุง มากับถุงมันคือเขาครับถุงมัน โอ้นี่ครับ อ่างามๆครับ โอ้โอ้โอ้ บ้านเขาเอิ้นปลาอย่างวุ ฮะพี่น็อต
บ้านเฮาเอิ้นปลาขาวอันปลาขาวอีกำปลาหยังนี่นะอันน้ำเลาะน้ำซุ่มห้วยหลวงเขาเจ้าอันนั่น
เนาะ นี่ครับเบิ้งเบิ้งตัวปลา เอาตัวปลาพี่น้องเบิ้งเนี่ย นี่ครับ บักฟ้ามือนะครับ ไงครับ
โอ้
บาทนี้ได้ยักตัวห้าตัวครับผม โอ้บาทแรกแหกมันครับตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วครับ บรรยากาศก็มืดแล้วเนาะ นี่ครับ ชมบรรยากาศครับโอ้ย น้ำไหลใสเห็นตัวปลาคือเขาว่าเนาะ นี่ครับ ไก่มืดไก่ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่ไอ้น็อต ถุงขาดตัวนี้ นี่ถุงขาดโอ้ยจะไม่ได้กินปลาได้นี่ถุงขาดเบิ้งพี่น้องเอ้ยถุงขาดปองบักใหญ่คุณครับ ถุงขาวใหญ่อยู่ใส ถุงปุ๋ยบ่ โอ้ยถุงขาดมาใส่ปลา มืดแล้วพี่น้อง มาเอาถุง ปาดเต็มถุงนี่สิบ่ได้ เอาเค้นสิมายกเอา มึงพี่น้องถุงใส่ปลาครับถุงบักใหญ่เลย โอ้ยถุงขาดมาใส่ปลากันมื้อนี้ไหม รุ่นโปมือคนนี้ครับกุ้ง เห็นเห็นไหมครับพี่น้องผมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเห็นไหมครับนั่นนะเห็นตะกร้า นี่ครับโป้เข้าไปแล้วครับ อยากจับให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่ครับพี่น้อง ขามาแล้วครับเพิ่งจะ ใส่ถุงสำรองไหมครับคุณครับโอ้แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ครับ เบิ่งแต่กำข้อครับ โอ้ ตกน้ำขึ้นซะเนาะ นี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแขนกับโตปลาครับ นี่ครับ ปั๊บ เรียบร้อย โอ้หลายๆตัวครับบักเงี้ยวๆนี่ครับ นี่ครับ คุณครับ รุ่นโลกคนนี้ครับ นี่ กับปลานี่ครับปลานกแก้ว หมูผ้ากันเอื่นปลานกแก้วครับ พี่น้องเห็นบ่นอ นี่ครับนี่ครับ คุณครับยังมีอีกเราติดตามครับผมเราติดตามผลงานครับ ตอนนี้ทางจิตจับปลาทางนี้ถ่ายคลิป โอ้ยากยากอยู่ครับ โอ้ยตึกกองไว้กองไว้เบิ่งครับ ไปสนอไปสนอ นี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับเบิ่งพี่น้องพูดละพูดละ บาทเดียวนะครับบาทเดียว โอ้มันจะได้เต็มถุงปุ๋ยหนีอีหลีติ
โอ้ย ขันมันเนี่ยมันอันคืออันไรกับอันไข่อยู่เนี่ยเนาะ
อืม
ทีละแปดสิบอยู่เด้
โอ้พี่พี่น้องเอ้ย ให้ถุงพี่ครับ เข้าเดียวครับ เต็มก้นถุงแล้วครับ มันจะได้ ตึกสามบาทนี่เต็มถุงอันเนี้ยพี่น้อง นี่ครับตัวปลาครับ โอ้พี่น้องเห็นบ่น้อง นี่ครับ โอ้เก็บปลาก่อนครับเก็บปลาก่อนครับ เฮ้ยพี่น้องเป็นครับ บาทเดียวครับ โอ้ล่ะเต็มแหอันเนี้ยอีกแล้ว
นกแก้ว
ปลานกแก้วครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ บาทเดียวได้ครับ ห้าโตหกโตเจ็ดโตโอ้แปดสิบพุ่นตัวนี้ นี่ครับ
ปลานกแก้ว
โอ้สุดยอดครับ โอ้ล่ะ เบิ่งพี่น้องมันเต็มถุงแล้วบาทนี้พอสิแบกข้ามน้ำจังไดเนาะ โอ้ยให้ เอฟ ซี มาแบกซอยนะเป็นหยัง
เอฟ ซี ผู้ใดสนใจมาแบกธงเงินป่าซอยมาเด้อครับเด้
เออมาเด้อมาแบกถุงปลาซอยกัน
อ
ตอนอีกสองตัวสามตัวพุ่นเหลืออยู่
โอ้ยหมุนไปทางไหนล่ะ
ปลายังหลายตัวนี้แหม่
เนี่ย
โอ้ปลานกแก้วก็ได้หลายแต่ว่า โอ้เต็มถุงแล้วไอ้น็อต
ว่า
พอสิว่าเมื่อยติ
ว่าทำอะไรดอก
<laughs> ยังเมื่อยแบกเนี่ยแล้ว ก็จะจะไปสู่ทางถูกไหม
เนอะเขากับว่าคนละเลย
นั่นตัวนึงอ่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย บัสนาสีขั้วปลา ครับรอติดตามครับพี่น้องโอ้ผลครับ ผล ครับตอนนี้ก็ ใช้เวลาตึกแหไปหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้หกโมงครึ่งครับไปปลาถุงปุ๋ยเครื่องถุงปุ๋ยครับนี่ครับผลงานครับ โอ้พี่น้องเห็นมั้ยเนาะพี่น้องนี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ปลาใน แล้วก็ปลาเงี้ยวๆนี่ครับ นี่ครับ โอ้ตัวโบแมนน้อยๆแล้วครับคุณครับ ตั้งแต่กำคุณครับ นี่แหละครับผลงานมือนี้ครับ ปลานกแก้วครับ นี่ครับว่าปากมันคือนกแก้วครับ ก็เลยเอิ่นมันปลานกแก้ว นี่ครับส่วนพี่น็อตเพิ่นก็ยังตึกแหอยู่ครับอยู่ฟังพุ่นครับเพิ่นกำลังหาทางขามมาอยู่ครับ จะได้กลับกันแล้วครับผม ผลงานมือนี้ครับ นี่ครับ ได้แล้วแรงอยู่ครับบ่แม่นแล้วแรงมือเดียวดอกหลายแรงอยู่ครับ โอ้ นี่คือจังปลา พี่น้องว่าปลาอย่างน้อนี่เนาะครับเบิ่งเอาครับ ตัวมาอยู่นี่ผมเอิ้นปลาขาวน้อยปลาขาว คือจังปลาขาวนี่แหละครับ งั้นมื้อนี้ โอ้นี่ครับ ปลานิ่นบ่เอาเลยครับปลานิ่นปล่อยครับได้ปลานิ่นมาปล่อยขึ้นครับ เอาแต่ มูนี่ครับ เบียร์แล้วครับปลานิ่น แต่ปลานิ่นหลาย นี่ครับ คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้นะครับนี่ครับสรุปผลงานครับหนึ่งชั่วโมง ได้ปลาถึงเครื่องถุงปุ๋ยครับ นี่จะตัวใหญ่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ